คนฉลาดกับการเลือกเพื่อน คุณเคยได้ยินไหมว่านะฮะบอกมา ห้า คนที่คุณคบ แล้วฉันจะบอกว่าคุณจะเป็นใคร คนฉลาดเนี่ยเข้าใจสิ่งนี้ดีนะ เพราะเพื่อนคือสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงนะฮะคนฉลาดเลือกเพื่อนไม่ใช่เพราะฐานะ ไม่ใช่เพราะความฮาหรือความใกล้ชิด แต่เขาดูว่าคนนี้พาให้เขาคิดบวกไหม คนนี้มีเป้าหมายในชีวิตหรือเปล่า และที่สำคัญนะฮะคนคนนี้ทำให้เราอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นหรือไม่นะฮะเพื่อนที่ดีไม่ต้องเก่งกว่า แต่ต้องจริงใจ กล้าพูดความจริงและไม่ลากเราลงต่ำนะฮะคนฉลาดเลือกเพื่อนไม่ใช่เพราะแค่อยากมีใครข้างๆ แต่เพราะเขารู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยเท่ากับคนที่กำลังกำหนดอนาคตของเขานะฮะคุณกำลังใช้เวลาอยู่กับคนที่พาคุณไปไกลขึ้น หรือว่าดึงคุณไว้ที่เดิม